Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย แม่มดโดยโรอัลด์ ดาร์ลค่ะ หนังสือเล่มนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมมันถึงเป็นวรรณกรรมเยาวชนระดับโลกค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องย่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เริ่มเรื่องนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ อายุประมาณเจ็ดขวบนะคะ เขาอาศัยอยู่กับยายค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่นะคะ เขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ จริงๆเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นชาวนอร์เวย์ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยต้องไปทำงานที่ประเทศอังกฤษค่ะ เขาจะกลับมาเยี่ยมคุณยายนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ในช่วงปิดเทอม แต่ว่าตอนที่พ่อกับแม่นะคะ เขาประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ในพินัยกรรมก็เขียนไว้ว่าจะต้องให้เด็กผู้ชายคนนี้กับยายนะคะ มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ คุณยายนะคะ เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งมากๆเลยค่ะ เรื่องที่คุณยายเล่านะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดค่ะ ซึ่งเล่านะคะ ได้เหมือนจริงมากๆค่ะ จริงๆแล้วแม่มดนะคะ ไม่ได้มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวค่ะ แต่แม่มดนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยๆ หรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ทั่วไปค่ะ ที่ถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตดีๆนะคะ เราจะไม่สามารถแยกออกได้เลยค่ะ ว่าผู้หญิงคนไหนเป็นแม่มด หรือว่าผู้หญิงคนไหนเป็นผู้หญิงธรรมดาค่ะ คุณยายของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ชอบสูบซิการ์มากเลยค่ะ และในระหว่างการสูบซิการ์นั้น เขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดไปนะคะ ว่ามีเด็กต่างๆนะคะ ถูกแม่มดสาปกลายไปเป็นตัวทากบ้าง หรือว่าเปลี่ยนไปเป็นปลาโลมาพูดได้บ้างค่ะ เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนะคะ ทางโรอัลด์ ดาร์ลเนี่ยเขาก็ใช้คำบรรยายโวหารได้ดีเหมือนเดิมค่ะ บรรยายจนกระทั่งเราเห็นภาพได้นะคะ ว่าแม่มดเนี่ยจริงๆแล้วต้องมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ในขณะที่เด็กผู้ชายคนนี้กับคุณยายเนี่ยกำลังวางแผนเพื่อที่จะไปพักผ่อนฤดูร้อนที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แต่คุณยายก็เกิดปอดบวมนะคะ ป่วยหนักมากๆเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ ไม่ไปนอร์เวย์แล้ว แต่ว่าจะไปพักตากอากาศที่ทางใต้ของประเทศอังกฤษนะคะ ก่อนที่คุณยายจะไปเนี่ย คุณยายเขาก็จะให้ของขวัญค่ะ เป็นเจ้าหนูเล็กๆสองตัวกับเด็กผู้ชายคนนี้ด้วย พอเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ไปถึงโรงแรมค่ะ เจ้าหนูสองตัวก็ก่อเรื่องขึ้นมานะคะ จนกระทั่งพนักงานในโรงแรมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อนุญาตให้เอาหนูเข้ามาในโรงแรม แต่คุณยายนะคะก็ไม่ยอมค่ะ คุยนะคะ จนสามารถที่จะเอาหนูเข้าไปในโรงแรมได้ เด็กผู้ชายนะคะ ก็มีหนูเนี่ยแหละเป็นเพื่อนแก้เหงา เขาแอบไปเล่นกับหนูสองตัวนี้นะคะ ในห้องประชุมห้องหนึ่งค่ะ ที่หน้าห้องเนี่ยเขาเขียนว่าห้องนี้สงวนไว้เฉพาะการประชุมประจำปีของคณะกรรมการราชสมาคมผู้ต่อต้านการทารุณกรรมเด็ก แต่ว่าการประชุมนี้นะคะ ไม่ใช่การประชุมธรรมดา ถูกต้องแล้วค่ะ มันเป็นการประชุมของเหล่าแม่มดนะคะ เด็กผู้ชายเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ พอทุกคนนะคะ เริ่มประชุม เด็กผู้ชายเลยต้องแอบอยู่ข้างหลังค่ะ เพื่อไม่ให้แม่มดนะคะ รู้ว่ามีเด็กอยู่ในห้องนี้ เพราะว่าแม่มดเนี่ยเกลียดเด็กมากๆเลยค่ะ ถ้าเจอเด็กนะคะ จะทำให้เด็กตายหรือว่าทำให้เด็กหายไปในพริบตาได้ค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาจะรอดออกมาอย่างปลอดภัยจากห้องประชุมที่มีเหล่าแม่มดร้อยๆนี้ได้อย่างไร เรื่องราวสนุกมากๆเลยนะคะ ดำเนินไปด้วยความกล้าหาญของเด็กผู้ชาย แต่ก็มีเรื่องราวที่น่ากลัว มีความตายแฝงอยู่ในเล่มนี้ด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ไม่ได้จบแบบน่ากลัวมาก แล้วก็ไม่ได้จบแบบโลกสวยมากค่ะ ก็อยากให้ลองไปติดตามอ่านกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ